อาจารย์จะลงจริงๆเหรอเนี่ย
นี่เทคนิคในการเป็นป้าของคุณจุ๊บแจง
เต็มปากเลย
อม แคนตาลูปไว้ ครับ
แม่ วันนี้เนนไปบิณฑบาตถึงไหนมาคะ อุ้ยตายตายข้าวของเยอะแยะเชียว เดินลำบากหน่อยนะเจ้าคะ เมื่อคืนฝนเทลงมา จนน้ำนอง แม่ ค่อยหายร้อนไปหน่อยเจ้าค่ะ
โยมป้า อุตส่าห์ลุยโคลนออกมาใส่บาตร ขอบใจนะครับ โยมป้าเดินระวังระวังหน่อยนะขอรับ
เออ งั้นวันนี้ป้าขอใส่รองเท้าได้ไหมคะเนน
โอ้ยแต่เน้นว่า โยมป้าใส่แต่ข้าว กับข้าวก็พอนะจ๊ะโยมป้าไอ้รองเท้าน่ะไม่ต้องก็ได้จ้ะโยม
คือป้าไม่ได้หมายความว่าป้าจะใส่รองเท้าใส่บาตรน่ะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวขอใหม่ป้าพูดผิด คือป้า <laughs> อย่าหัวเราะ คือป้า
ป้าเบอร์
มาแล้วป้า
เละเลย
เอา
แล้ว
คือป้าไม่ได้หมายความว่าป้า จะเอารองเท้าใส่บาตรน่ะ
อ๋อ อ๋อจ้าโยมป้า คือเนนเข้าใจผิดไปเอง
กว่าจะจบประโยคนี้แคนตาลูปเกิดติดคอตาย